สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเด้อจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่ 17 เดือน 11 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับฮั่งเส็งของมื้อวานจ้า รอบเช้าเด่นอยู่ที่2กับ2กับ3วิ่งรูดพ้นของรอบเช้าจ้าบน 1 3 6 3 6จับคู่พลาดไปเนาะจ้า38 39 35 31 30 33มา36เนาะจ้า3113ของเฮาก็หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าเขาเด่น3วิ่งรูด3ไปจ้าสายวิ่งสายรูดของเฮารอบเช้าบนตรงๆ31จ้า สำหรับ 39ถ้ากลับหัวก็ตรงๆเนาะจ้า เป็น36เนาะล่าง64 64พลาดไปจ้ามี24มา64สำหรับรอบบ่าย4กับ3วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายนี่พลาดไปจะ2 8 2 1 8รอบเช้านี่6ก็คือ6บน6ล่างรอบบ่ายนี่8ก็คือ8บน8ล่างโอ้โหเบิดตัวสีออกเนาะจ้ะสำหรับ แนวทางของเฮาเนาะจ้ะสำหรับหุ้นนี่ สำหรับ2882อยู่รอบเช้ามารอบบ่ายเต็มๆถ้าพี่น้อง FC ท่านใดเอามาเป็นผลของรอบบ่ายก็คือได้ บุญเนาะจ้า8228สายวิ่งสายลูดยินดีด้วยจ้ะสำหรับวันที่16ฮั่งเส็งของเฮารอบเช้า3663จ้า36ตรงๆเนาะจ้าส่วนสายจอมมื้อนี้พลาดไปอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่17จ้าวันที่16แนวทางของเฮาหุ้นฮั่งเส็งนี่เขาวิ่งลูด สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาปัง รัฐบาลไทยของแอดจอยเด้งตรงๆกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ ตามแนวทางรัฐบาลไทยอันนี้ยินดีด้วยจ้าโอ้โหมากันแบบตรงๆบ่ต้องกลับถือว่าปัง แต่หุ้นของเฮานี่ถือว่าเขาวิ่งลูดไปเนาะจ้า สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า โอ้โหกรีดลั่นบ้าน สำหรับรัฐบาลไทยของเฮา สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าเด่นวิ่งลูดอยู่ที่0กับ9 09 วิ่งรูดจับคู่ 02 03 04 06 08 ตามด้วย 01 เด่น 9 วิ่งรูด 9 จับคู่ 91 92 93 94 96 เอาตรงๆนะหุ้นฮานอย ลาวพัฒนา อันนี้ยากกว่ารัฐบาลไทยนะสำหรับแอดจอยเด้อจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยนี่ถือว่าง่ายสุดๆสำหรับแนวทางที่แอดจอยทำมาเด้อจ้ะบ่เกี่ยวกับท่านอื่นสำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 1 กับ 0 วิ่งรูดจ้ะ0ซนสีมาเบิ้ลอีกบ่เมื่อนี่ได้0ซนถ้ามักเบิ้ล00ก็อย่าลืมติดไว้ด้วยเนาะจ้ะรอบเช้ากับรอบบ่ายสายเบิ้ลลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเบิ้ล00หรือว่าสิมาเบิ้ลคู่เด่น00 11 99อันก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะจับคู่เด่น1วิ่งรูด1รอบบ่ายมี 13 14 16 18 ตามด้วย 12 03 04 06 08 02 ตามด้วย 01นี่คือรอบบ่ายจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่ 02 01 18 16 94 96 03 02 จ้าสำหรับฮั่งเส็งวันศุกร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้า คู่เด่นของเฮาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า